ในบทความของ ไอ โอ ดี ที่เขียนให้กับสถาบันกรรมการไทยยังอยู่ในส่วนที่เป็น Director Need to Know กรรมการควรรู้เรื่องอะไร ในบทความนี้ผมเขียนไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ต่อเนื่องถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเรื่องของบริษัทซื้อหุ้นตัวเอง ที่เรียกว่า TreasuryStock บทความนี้ท่านสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ของ ไอ โอ ดี หรือสถาบันกรรมการไทยในเว็บไซต์ เป็นบทความที่ไม่มีทำเป็นเล่มนะครับ ก็เป็น paperless บทความนี้เริ่มต้นด้วยรอบปี สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา ทำไมบริษัทในตลาดหลักทรัพย์จึงซื้อหุ้นตัวเอง ในการประชุมคณะกรรมการบริษัทของบริษัทมหาชนหลายแห่ง เปิดเผยผ่านระบบ เอล ซี ไอ ดี อี แอล ซี ไอ ดี การเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของตลาดหลักทรัพย์นะบทความนี้อยู่ในช่วงปี สองห้าหกห้า ก็ย้อนกลับไปถึงข่าว เอล ซี ไอ ดี ในช่วงปี สองห้าหกสี่ ว่ามีหลายบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่เตรียมเข้าสู่โครงการซื้อหุ้นคืน วงเล็บว่า TreasuryStock นั่นหมายความว่าตัวบริษัทมหาชน สามารถที่จะเข้าไปซื้อหุ้นของตัวเองได้จากผู้ถือหุ้นรายอื่น คำถามสำคัญที่กรรมการบริษัทโดยเฉพาะบริษัทมหาชนไม่ว่าจะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือไม่นะครับ กฎหมายบริษัทมหาชนใช้กับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แต่ไม่ได้หมายความว่าบริษัทที่ซื้อหุ้นคืนจะต้องเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เท่านั้น คำถามที่กรรมการควรจะต้องถามในการประชุมที่ต้องอนุมัติในเรื่องนี้ กรรมการมีประเด็นอะไรบ้างที่ต้องตั้งคำถาม ในการประชุมคณะกรรมการบริษัทในวาระการประชุมเรื่องที่บริษัทเข้าไปถือหุ้นตัวเอง คำถามที่หนึ่งบริษัทถือหุ้นตัวเองได้หรือไม่ กฎหมายบริษัทมหาชนของไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ยอมให้บริษัทมหาชนออกเป็นกฎกระทรวงนะครับ ยอมให้บริษัทมหาชนเท่านั้นที่สามารถถือหุ้นตัวเองได้ นั่นหมายความว่าบริษัทเอกชน ถือหุ้นตัวเองไม่ได้ ประเทศไทยไม่มีระบบการคืนหุ้นหรือว่า redeem share เหมือนในเหมือนในต่างประเทศ ต่างประเทศเนี่ยอย่างสิงคโปร์มี redeemable share ของไทยไม่มี ของไทยก็จะไปอยู่ในบริษัทมหาชน เช่นเดียวกันกับที่สหรัฐอเมริกา มีกฎหมายนี้เรื่อง TreasuryStock ตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง อังกฤษมีกฎหมายนี้ TreasuryStock ปี สองห้าสองสี่ คือมีมีก่อนหน้าไทยหลายสิบปีนะครับ บริษัทเอกชนของไทยห้ามถือหุ้นตัวเอง กฎหมายเขียนไว้ชัดในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ห้ามรับจำนำหุ้นตัวเอง ไม่มีระบบการซื้อหุ้นคืน ไถ่ถอนคืนไม่ได้ สิ่งที่จะทำได้ของไทยก็คือลดทุน แล้วก็ตัดหุ้นผู้ถือหุ้นนั้นทิ้ง แล้วก็คืนเงินไป ถ้ามีเงินนะ ถ้ามีเงินนะครับ ก็ต้องไปคำนวณมูลค่าอีกว่า par value book value อะไรเท่าไหร่นะครับ ในสิงคโปร์เนี่ยยอมให้ผู้ถือหุ้นนำหุ้นมาคืนบริษัท แล้วก็สิ้นสภาพผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นก็ได้เงินคืนจากบริษัทไปนะ บริษัทก็ยกเลิกหุ้นนั้นไป เรียกว่า share redemption คล้ายๆกับการลดทุนตัดหุ้นทิ้งของบริษัทไทยนะครับ ประเด็นนี้มีข้อสังเกตตามกฎหมายไทยว่า เอ๊ะ แล้วผู้ถือหุ้นบริษัทเอกชนเนี่ย ลาออกจากบริษัทได้หรือไม่ ผู้ถือหุ้นลาออกไม่ได้ หุ้นเป็นทรัพย์สิน หุ้นเป็นทรัพย์สินการลาออกนั้นเป็นเรื่องของตำแหน่ง ตำแหน่งลูกจ้างผู้บริหารพนักงานกรรมการเนี่ยลาออกได้ แต่ผู้ถือหุ้นลาออกไม่ได้ ผู้ถือหุ้นจะเปลี่ยนตัวต้องโอนขายหรือไม่ก็ลดทุนตัดหุ้นทิ้งนะครับ อันนี้ถึงผู้ถือหุ้นตาย หุ้นก็ยังอยู่ จะกลายเป็นมรดกตกทอดไปยังทายาทเพราะหุ้นเป็นทรัพย์สิน ความเป็นผู้ถือหุ้นยังมีอยู่ในทะเบียนหุ้นบริษัท เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเจ้าของหุ้นเท่านั้น ต่างจากกรรมการบริษัทหรือลูกจ้างบริษัทซึ่งมีตำแหน่ง กรรมการบริษัทตาย ตำแหน่งกรรมการไม่ตกทอด เป็นมรดก อันนี้คือคำถามแรกนะฮะ บริษัทถือบริษัทมหาชนถือหุ้นตัวเองได้ตามกฎหมายบริษัทมหาชนที่กฎหมายออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ถึงวันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ คำถามที่สอง ทำไมบริษัทมหาชนจึงถือหุ้นตัวเองได้ เหตุผลทางธุรกิจตามที่บริษัทจดทะเบียนทั้งหลายจะแจ้งข่าวต่อตลาดหลักทรัพย์ผ่านระบบ เอล ซิด เนี่ยก็คือการที่มีสภาพคล่องส่วนเกินเหลือ บริษัทมีเงินสดเหลือเพียงพอและต้องการบริหารกระแสเงินสดให้ได้ประโยชน์สูงสุดแทนที่จะไปลงทุนที่คนอื่นก็ลงทุนกับตัวเอง ลงทุนกับตัวเองหุ้นอยู่ในตลาดก็ไปซื้อหุ้นตัวเองเข้ามานะครับ เพื่อเมื่อลงทุนกับตัวเองนั่นคือการใช้ value of money การซื้อตัวเองในตลาดหลักทรัพย์มีผลต่อหุ้นที่หมุนเวียนในตลาดทำให้หุ้นนั้นเหลือน้อยลง เมื่อหุ้นเหลือน้อยลงราคาก็ขึ้นตามกฎอุปสงค์อุปทาน Demand Supply ที่ผ่านมาก็จะพบว่าบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์ที่มีหุ้นมากเกิน สภาพคล่องสูงนะหรือหุ้นต่ำเกินจริง คือหุ้นเยอะๆเนี่ยราคาหุ้นก็จะต่ำ บริษัทนั้นก็มักจะใช้เงินนะไปซื้อหุ้นตัวเองเพื่อเพิ่มผลตอบแทนการลงทุนให้กับตัวเอง อันนี้มองในแง่ของ อาร์ โอ อี Return on Equity นะครับ ผลปลายทางทำให้ลด dilution หุ้นแทนที่มันกระจายมันก็กระจุกนะครับ พอลด dilution ปั๊บ dividend yield ก็ดี อี พี เอส earning per share เงินปันผลก็ดีต่อหุ้นที่เหลืออยู่นะครับ บริษัทถือหุ้นตัวเองย้ำว่าไม่มีสิทธิ์รับเงินปันผล จาก TreasuryStock นะฮะแล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องที่กรรมการควรจะต้องรู้ บทความในเรื่องของ TreasuryStock หรือว่าบริษัทมหาชน ซื้อหุ้นตัวเองถือหุ้นตัวเองนี้ยังไม่ได้จบแค่ บทความเดียวนะครับ นอกจากการ ซื้อหุ้นคืนแล้วเนี่ยยังมีกรณีที่บริษัทมหาชนแห่งนั้นถือหุ้นตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์รับเงินปันผลนะครับ เวลาประชุมก็นับเป็นองค์ประชุมไม่ได้คะแนนเสียงห้ามโหวตนะฮะ นอกจากเรื่องสิทธิ์ออกเสียงนอกจากเรื่องเงินปันผลแล้วเนี่ยยังมีเรื่องอื่นๆอีก ในบทความ ต่อๆไป ผมจะวิเคราะห์ให้เห็นถึง แหล่งเงินที่จะเอามาใช้ในการซื้อหุ้นตัวเอง และเงื่อนไขตามกฎหมาย เพราะว่าไม่ได้ซื้อหุ้นตัวเองแล้วถือได้ตลอดไป มีเงื่อนไขตามกฎหมาย มีเงื่อนเวลาด้วย เพื่อให้กรรมการบริษัทมหาชนได้มีแนวทางในการตั้งคำถาม ในการประชุมคณะกรรมการบริษัทในเรื่องนี้นะฮะขอบคุณครับโปรดติดตามนะครับ